สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์นะคะ
หรือห้อง ISMC ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของโรงเรียนวัดราชาธิวาสกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
อันดับแรกเรามาดูห้องเรียนประจำของพวกเรากันก่อนนะคะ ห้องเรียนของเราจะเน้นห้องเรียนปรับอากาศ มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยทุกห้อง ทั้งห้องม.1/1 ม.2/1 และม.3/1 ค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาดูการจัดการเรียนการสอนว่ามีเรียนอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ
ห้องของเรานะคะ จะเน้นเรียนวิทยาศาสตร์ทั้งที่เน้นวิชาพื้นฐานเหมือนห้องทั่วไป และจะมีวิชาเพิ่มเติมที่เข้มข้นมากขึ้นในเนื้อหาเกี่ยวกับชีววิทยา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เคมี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ฟิสิกส์และดาราศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการอบรมเสริมในเนื้อหา AI หรือที่เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเป็นทางเลือกในการศึกษาต่อให้กับนักเรียนค่ะ
ในส่วนของคณิตศาสตร์ นอกจากวิชาพื้นฐานแล้ว ก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์เข้มข้น ซึ่งจะมีเนื้อหาลึกลงไปจนถึงม.ปลาย รวมไปถึงการเรียนคณิตศาสตร์เชิงประยุกต์ เช่น โปรแกรม GSP คณิตศาสตร์เชิงเกม เช่น ซูโดกุ หรือ AMAT
นอกจากนี้หลักสูตร ISMC ที่นี่ เราจะทำพิเศษคือ เราจะเพิ่มภาษาอังกฤษที่เรียกว่าหลักสูตรแคมบริดจ์ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนโดยครูต่างชาติ และมีครูไทยช่วยสอนเสริมในเนื้อหาที่มีความเฉพาะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดี และนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนและการใช้ชีวิตต่อไป
การจัดการเรียนการสอนทั้งหมดตามหลักสูตร เราจะมีการสอบวัดความรู้นักเรียนทุกๆปี เพื่อวัดความรู้และพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย และสามารถพัฒนาทักษะของนักเรียนให้ดีขึ้นค่ะ
กิจกรรมเสริมหลักสูตร เรามีกิจกรรมเปิดโลกทัศน์ทางการเรียนรู้ โดยจะมีการจัดทัศนศึกษานอกสถานที่เป็น one day trip ซึ่งจะไปดูพิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ ดูมหกรรมทางวิทยาศาสตร์ หรือพิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ เพื่อเสริมแรงบันดาลใจในการเรียนให้กับพวกเราค่ะ
เรายังมีค่ายบูรณาการ 3 วัน 2 คืน ที่จัดเพื่อให้เราได้ไปเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆ และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ เป็นค่ายที่สนุกมากๆ และได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากฟัง พวกเราไปแล้ว ทุกคนคงสงสัยกันแล้วนะคะว่าจบจากที่นี่ได้อะไรบ้าง
ค่ะหลังจากนี้นะคะ เราไปลองฟังพี่ๆที่จบมาจากโครงการพิเศษ ISMC กันค่ะ
ที่นี่นะคะให้อะไรพี่หลายอย่างมากทำให้พี่โตขึ้นมากๆ ตอนที่พี่เรียนห้องนี้นะคะ เพื่อนก็คือคอยช่วยเหลือกันเวลามีปัญหาทุกคนพร้อมที่จะแบบเอื้อมมือเข้ามาช่วย ส่วนครูเขาก็จะเอาใจใส่เรามากๆ คอยถามว่าแบบเรามีปัญหาอะไรไหมมีอะไรที่แบบเครียดๆหรือเปล่าเขาก็จะแบบคอยเข้ามาถามเราอยู่ตลอดอะค่ะ แล้วก็ถึงจบมาแล้วพี่ก็ยังแบบมีทักไปปรึกษาครูเขาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ มันรู้สึกผูกพันกับครูรู้สึกผูกพันกับเพื่อน ส่วนเรื่องการเรียนนะคะ สิ่งที่น้องได้เรียนตอนมต้นได้เอาไปใช้ตอนมปลายแน่ๆ
ความรู้ที่ได้จากการเรียนที่นี่มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ได้ใช้ทั้งในตอนสอบเข้า แล้วก็เป็นพื้นฐานในการเรียนตอนม.ปลายด้วยค่ะ
อาจารย์ทุกคนเขาพยายามมีวิธีสอนทำให้เราสนุก แล้วก็มีความรู้ไปด้วย ถึงแม้ว่าเอ้ยจะเรียนหนัก แต่ว่าก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันเหนื่อย เพราะว่าเหมือนเรามองเขาเหมือนเป็นพ่อแม่อีกคนหนึ่ง แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดได้เยอะมาก เหมือนเราสามารถปรับตัวในที่ใหม่ได้เร็วมาก เพราะว่าเรามีพื้นฐานที่ดีจากที่นี่มาแล้ว มันทำให้หนูเข้าใจบทเรียนเยอะมากๆ แบบง่ายมากๆค่ะ
เป็นไงบ้างคะ นั่นคือความรู้สึกของรุ่นพี่พวกเราค่ะ
ค่ะทุกคนนะคะคงเข้าใจเกี่ยวกับห้องเรียนพิเศษ ISMC มากขึ้นแล้วนะคะ
น้องๆ คนไหนสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะ โรงเรียนเรานะคะ จะเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 23 กุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ